ก่อนหน้าเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างอะครับ
ก็มีปัญหานะ
สวนส้มโอเราเนี่ย
คือแบบไม่ชอบใช้สารเคมี คือ
อืม
ถ้าเราฉีดยาบ่อยๆเราก็ฉีดไม่เก่งใช่ไหม
เราก็
อ่า
อืม
แย่
มันนานๆก็ฉีดสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยหันมาใช้ตัวเนี้ยเนาะ ตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่เคยใช้ตัวไหนเลย
ครับ
ใช้
ใช่
ถ้าใครสนใจก็ใช้ตามนะคะ
ปุ๋ยอยู่นิดหน่อย
<laughs> ก็คือ
<laughs> ใช้ได้เลย
ก่อนหน้านี้เก็บได้30โล
ค่ะใช่
คือทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสวนเนี่ย
ทั้งหมดที่ตรงเนี้ย
จ้ะ
อ่า
เกือบไร่ตรงเนี้ย
จ้ะ
30 กิโล
30 กิโล
อ่าอ่า
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็บางทีเก็บตอนแรกครั้งแรกอะ 200
ส้มมันเพิ่งปลูกไงมันก็
โอ้โห
อ่า
เลยไม่
ส้มใหม่
อ๋อ
ค่อยมีลูกมันยังใหม่
เป็นส้มสาวส้มสาวค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
เขาปลูกกันเป็น10 ปีมันจะมีลูก
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้เก็บได้ 200
อันนี้เป็นส้มสาว
ผมที่ 200โล
กิโล
จ้ะ
ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะ
จาก30 กิโล
จ้ะเพิ่มขึ้นมา
อืม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเราพ่นแค่
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
บางทีก็ 2 เดือนครั้ง
ไหมครับ บางที
โอ้โห
<chuckles>
มีลืมๆด้วย
2 เดือนครั้ง
<laughs> ทีก็2 เดือนครั้ง
มีลืมๆด้วย
จ้ะ <laughs>
ก็ดีอะ ไม่จะพ่นฉีดยาให้แม่เชียวเดี๋ยวก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรเลย
เออ
แล้วโรคไอ้พวกแมงพวกอะไรที่มันเจาะส้มโอมันเป็นโรคอะไรบ้างครับ
แทงเกอร์ อ๋อไอ
มันเป็น
ที่เขาเป็น
แมงวัน
อะไรนะ
กันเนี่ย
ทองแมงวันทอง
แตนต่อย
แมงต่อย
เห็นเขาเป็นแคงกงแคงเกอร์อะไรกันนะนี่ก็ไม่เห็น
ที่นี่มีแตน เออ
นี่ไม่มี
มีนะ
อ่า
แต่ที่นี่ไม่มีเลยเนาะ
ก็ดูเหมือนมันเขียวดีอะ
อ่า
อ่า
ก็แคนเกอร์อะไรเงี้ยนะ
ไม่เห็น
แทงเกอร์
ครับ
อ่า
ไม่มี
อืม
ก็มันไม่มีโรคไม่มีอะไรอะเนาะพูดถึงนะ
ครับ
ส้มก็สมบูรณ์ดี
ถ้าส้มมันไม่ดีมันก็คงจะร่วงให้นองต้นแต่นี่ก็ไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ฉีดแล้วขั้วเหนียวนะฮะขั้วเหนียว
อ่า อ่าขั้วมันเหนียวดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
แม่เขาก็เลยแบบ
ขั้วเหนียวขึ้น
จ้ะ
เสียดายก็เลยเอา
เอาห่อ
อืม
ห่อ
ครับ
ห่อแล้วราคาจะดีขึ้นดีขึ้นราคา
ห่อเพื่อเอาราคา
คือ
อ๋อ
ผิวสวย
ลงทุนไงกับกัน
ใช่
ใช่ใช่
พวกแมลงกับไอ้
ครับ
ครับ
แมงวันทองอะนะ
คือพูดง่ายๆว่าเราปลอดสารเลยเนาะ
ครับ
ใช่ปลอดสาร
เอออินทรีย์
ค่ะใช่
ครับ
กลัวโค่นอยู่นะ
แล้วก็น้ำหนักก็ดีนะ
<laughs> กลัวโค่นอย่างเดียว
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีด้วย
ครับ
อ่า
แล้วรสชาติเป็นไง
รสชาติคือตอนนี้มัน
แม่ค้าเขาชิมไหมเขาเป็นไงบ้าง
อ๋อหวานตอนที่มันไม่ใช่หน้าฝนนะ
จะให้ลองเนี่ยถ้ามันมีลูกแก่นะ
เพราะถ้าหน้าฝนมันก็อีกเรื่อง
อ๋อ
อ่
หนึ่งถ้า
ครับ
าหน้าแล้งนี่จะหวานฉ่ำ
เป็นหน้าแล้งหวาน
หวาน
อ่ะหวาน
ใช่
อืม
หวานเลยล่ะ
ถ้าข่อยนี่โอเคเลยอะ
ครับ
อร่อยเลยแหละ แต่บางคนก็เขาก็แล้วแต่คนที่ชอบกินนะเนาะ
ครับ
แต่ฉันนี่ชอบกินส้มท่าข่อย
อื
อ๋ออันนี้เขา
คือ
ม
เรียกส้มท่าข่อยเหรอ
ถ้าข่อยถ้าข่อย
ใช่ คือ
อ๋อ
รสชาติมันอมเปรี้ยวอมหวานใช่ไหม
ใช่
อ่า แต่บางคนเขาก็
อ๋อ
บอกให้เขาหลายเจ้าแล้ว
บอกว่า มัน อ่า
แนะนำอ่ะไม่
อืม
ครับ
ค่อยมีใครเขาเชื่อ
ใช่
อ่า
อืม
ตอนที่เป็นเพลี้ยดำนะโอ้โหเกาะดำปึ๊ก
เกาะตำใบ
ใช่
เกาะเป็นแผ่น
พวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เกาะแผ่น
ใช่
มันจะดำเป็นใบเลย
ดำปึ๊ดเลย อ่า
อ๋อ
พอฉีดสองครั้งนะ
ครับ
โอ้ใบ
แตกใบใหม่
ร่วงหมดเลยคือแบบ
ครับ
อืม
มันลอกออกจากใบอ่ะใบดำ
ผัดใบเออ
อ๋อเพลี้ยลอกออกเลยเป็น
เพี้ยนลอก
ๆ
แผ่นๆให้เห็นเลยใช่ไหม
ลอกเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ อ่า
อ๋อ โอเค
ถ้าพูดแล้วเหมือนโม้ให้ฟังเนาะต้องดูเอง
ต้องลองต้องลอง
<laughs> ต้องลองเนาะ
มันเป็นจริงอ่ะ
ต้องลองต้อง
ต้องพิสูจน์
ใคร
ลอง
ด้วยตัว
ยังไม่ได้ลอง
ใช่
อืม
ใช่ใช่ต้องให้
ก็ต้องให้เขาลองเนาะ
ใช่ครับต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
เขาลองดูว่าเป็นยังไง
อืม
เลยอย่างนั้นนะฮะ
อ่า
ครับใครอยากได้ส้มโอเนาะ
อ่า
ฮะ
ดกๆแล้วผลผลิตเพิ่มแบบ 400-500% อ่ะ มันไม่ใช่แค่เพิ่มแบบครึ่งหนึ่งมัน
นี่
ใช่
เพิ่มแบบ
ใช่ครับ
หลายเท่ามากๆนะครับ
ทวีคูณก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าใช่
เหมือนนา ก็อย่างนี้เนี่ยผมใช้
อืม
ในนาเราก็ใช้ใช่ไหม
ก็
ข้าว
อ่าใช่
อ๋อครับ
3 ปีแล้วล่ะผมใช้มานะ
อ่า
อืมครับ
อืม
ใช่
ประทับใจเลย
ข้าว
อ่า
ประทับใจเลยนะฮะ
จากเสีย แบบแทบตายเลยเล่นกันแบบแทบตายเลยนะลอง ก็ไม่ตายฟื้นแต่ก็
อืม
เออ
ยังได้
ยังได้ยังได้ยังได้
ไม่ว่าจะเพี้ยหรืออะไร ชิวๆ
เออผ่านแล้วก็
อ๋อ